เฮ้ยสุดหล่อ มานี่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 หน่อยผมเหรอ หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นในบิลบอร์ดเลย อายุเท่าไหร่เนี่ยสามสิบสี่ครับไม่จริงอะเป็นไปไม่ได้อ๋อ ผมเกิดปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับเออ ผิวดีว่ะ หน้าเด็กๆไปทำอะไรมา ก็
โบท็อกซ์ริ้วรอยทุกๆ สี่ถึงหก เดือนเอ่อแล้วก็มี Ultraformer สองครั้ง Pico เดือนละครั้ง ทำมาแล้ว สาม ครั้ง ฉีดผิวทุก สอง อาทิตย์
ครับผมโอ้โห เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาการดูแลตัวเองเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะลงทุนนะครับคุณน้า แล้ว รู้ได้ไงว่าที่คลินิกใช้เครื่องแท้ยาแท้เนี่ย ถ้าไม่แท้แล้วมันจะเห็นผลได้ยังไงโอ้โห คุณพระ ของจริงว่ะก่อนเข้าคลินิกก็มีปัญหา
ผิวหย่อนคล้อย หางตาตกร่องแก้มลึก แล้วก็ผิวไม่เรียบเนียน
แล้วไปทำที่ไหนมา APS Clinic ครับที่ไหนนะ APS Clinic ครับฮะ A อเมริกา P โปแลนด์ S สิงคโปร์คลินิกครับอ๋อ APS Clinic อยู่ศรีนครินทร์สี่สิบแปดนะครับ